สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายมาสู่คู่ทุกคนครับผม เขยอีสานพากินครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ก้อยสะไบนางครับผม นี่แหละผักกับเขาก็มีผักสลัดครับผักกาดขาว ยอดบักตูมแขกครับนี่ข้าวเหนียวครับ ขออนุญาตวางไว้ทางล่างเด้อหนึ่งมา วางใดหนึ่งนี่แหละครับเนี่ย มาบ่หลายแย่ห้างครับแซ่บๆน้องกันเลยครับผม อย่างใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ ลุยครับ หิวสั่นแล้วเดินี่ คำแรกแหกหมานครับ ก้อยส้มก้อยบักนาวครับ เดี๋ยวมื้อหลังเอ้ยมื้อหน้าสิก้อยขมลองเบิ่งอยู่ครับ มีก้อยบักนาวลองเบิ่งก่อน พี่น้อง ยำกึดๆดีขนาดพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ก็เคยก้อยกินเทื่อแรกนี่แหละครับแต่ใบนางเนี่ยลองเบิ่งซื่อๆมีแต่เฮ็ดไอ้ไปกินไอ้จุ่มกินกันน้ำหมูจุ่มหมูกระทะนะครับ บ่เคยเฮ็ดก้อยกินจั่งซี้เที่ย เนี่ยพี่น้อง สุดยอด ด้วย แซ่บคักขนาดครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ กินง่ายๆครับก้อย เฮ็ดคือจั่งก้อยลาบมันน่ะคือจั่งลาบล่ะครับปรุง สุดยอด <coughs> ฟินขนาด บ่อยากคำสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายสุดท้าย มันกึดๆดีขนาดพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิกินต่ออีกอยู่นะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ